ค่ะพบกันอีกแล้วนะโชคดีที่เรามีลมหายใจมาเจอกันในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะที่ เป็นวัน ที่มัน ทำให้ไม่เหมือนวันอื่นๆนะคะเพราะว่าได้รับคำอวยพรจากลูกๆทั้งหลายนะ ว่าอวยพรให้แม่ในวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่นะคะ14 ธันวา ค่ะ ก็ทำให้ลูกๆทั้งหลายนะคะ พร้อมใจกันมาอวยพร นะให้คำอวยพรแก่แม่บอกให้มีอายุยืนยาว อยู่กับลูกๆต่อไป เดี๋ยวแม่ปรับแสงก่อนตรงนี้มันแสงอาทิตย์เยอะ แสงเยอะมันก็ทำให้ วูบวาบวูบวาบนะทำให้ลูก เวียนหัวกัน <laughs> ค่ะนี่แหละค่ะ14 ธันวานะคะของทุกปีก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ ก็ได้รับคำอวยพรจากลูกๆทั้งหลายนะคะ แม่ก็ขอให้พรต่างๆที่ลูกให้ไปนะให้มาแม่ให้แม่มานี่แหละ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำอวยพรให้แม่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีลมหายใจต่ออีกอย่างนี้นะคะให้ได้เป็นประโยชน์ต่อลูกๆต่อไปอย่างนี้แม่ก็โอเคยอมรับนะคะยอมรับคำอวยพรทุกรูปทุกนามของลูกๆทั้งหลายนะ ก็เอามา เป็นกำลังใจให้ธาตุขันธ์ขันธ์ที่หนึ่งนี่แหละอยู่ เพื่อที่จะได้ทำประโยชน์แก่ลูกๆนะ ทุกคนก็จะมีวันคล้ายวันเกิดของตนเองนะคะจากการบันทึกการจดจำของพ่อแม่ผู้ที่ให้กำเนิดเรามานี่แหละค่ะ แต่ทุกคนก็มีวันนี้กันนะคะฉะนั้นก็เป็นวันที่แม่ได้ระลึกนะย้อนเข้าไปนะคะขณะที่เรา คงจะต้องอยู่ในครรภ์หรืออะไรก็แล้วแต่ย้อนเข้าไปคือตามความรู้สึกที่เราอยู่ภายในนะคะ ก็เข้าไปดูในกายในจิตในขันธ์ห้าของเราตลอดเวลาทั้งวันนะคะวันนี้ ก็ทำภารกิจหน้าที่ตามปกติเสร็จแล้วก็ นะ ดูเวทนาดูสัญญาสังขารวิญญาณของเราตั้งแต่ <coughs> เราจำความได้ว่างั้นเถอะ เราจะจำได้ตอนไหนเราก็จำไม่ได้เช่นกันนะคะพอเรารู้สึกว่า เราเห็นโลกนี้สว่างไสว เห็นโลกนี้ไม่มีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนต่อไปนี่แหละทำให้เราได้เห็นภายในนะคะ เห็นข้างในจิตใจของเราการทำงานของขันธ์ที่หนึ่งนะว่ามันไม่เที่ยงจริงๆมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะขันธ์ที่หนึ่งนี่นะคะคือรูปที่ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟนี่แหละค่ะ โดยอาศัยลมหายใจนะ ถ้าเราไม่มีลมหายใจแล้วก็ไม่เห็นอะไรนะคะ นี่แหละแม่จึงบอกว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราก็คือลมหายใจเท่านั้นขณะที่เราใช้ขันธ์ห้าอยู่นะ มันยังไงยังไงก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าลมหายใจ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในฐานะเศรษฐีร่ำรวยอยู่บนกองเงินกองทอง หรืออยู่ในปราสาทกี่หลังก็แล้วแต่อยู่บนรถหรู อยู่ในภัตตาคารอาหารเพียบพร้อม หรืออยู่ท่ามกลางบริวารอะไรก็แล้วแต่ อยู่ท่ามกลางครอบครัวที่อบอุ่น หรือครอบครัวที่ แร้นแค้นที่ไม่เข้าอกเข้าใจหรืออยู่ในสมรภูมิ นะคะ รบ นะ อะไรก็แล้วแต่ มันก็คือลมหายใจเท่านั้นที่จะ control ชีวิตของเราได้นะคะ นะฉะนั้นเราอาศัยลมหายใจนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตมีคุณภาพต่อไปณบัดนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ที่เรามีสติสัมปชัญญะรู้ทันขันธ์ห้า รู้ทันรูปและนาม รู้ทันกายและจิตของเรานี่แหละ มันจึงจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ ถ้าเรามีแต่ความเบลอ มีแต่ความหลง มีแต่ความ งวยงงสงสัย มีแต่ความหงุดหงิดขัดเคือง อันนั้นจะมองไม่เห็นโลกเลย ไม่เห็นตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานย่อมเห็นนะคะ เห็นขันธ์ที่หนึ่งนะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ธาตุดินน้ำนะคะ ทำงานอยู่ตลอด เวลาเลย ต่อมเซลล์ทั้งหลายแตกดับอยู่ตลอดเวลา อันนี้เราก็ สังเกตดูนะคะ ทั้งวันในวันนี้ที่สมมติว่าเป็นวันเกิดของแม่นี่นะคะ นี่แหละ ที่จริงก็จะชวนแม่นอมและแม่ชีมั่นนะคะ ได้มาแชร์ประสบการณ์ แต่ว่าทั้งสอง เพลียจากการออกไปข้างนอกนะคะ ไป นะ ทำภารกิจทางโลกเมื่อวานนี้นะคะ กับกลุ่มคนอะไรมากมายไปเจอไปสัมผัสอะไรข้างนอก มันก็ได้รับพลังงานที่เป็นลบเหมือนกันนะ ข้างนอกเนี่ย มันจะมีมวลสารอะไรที่ไม่ได้ เป็นมวลสารที่บริสุทธิ์เหมือนในคอร์สนะคะ ออกคอร์สมาใหม่ๆในจิตใจทั้งร่างกายทั้งขันธ์ห้าบริสุทธิ์ พอออกไปรับโน่นโน่นนี่นี่ติดต่อกัน2 วันทำให้ร่างกายเพลียนะคะ เขาทั้งสองเห็นชัดได้เลย ทั้งแม่ชีมั่นและก็แม่นอมนะคะเนี่ย ก็จะไม่รบกวนนะคะ ก็ให้พักผ่อนไปก่อน แม่นอมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์มากมาย ทั้งแม่ชีมั่นด้วยนะคะ ที่ จบคอร์สที่2มานี่แม่นอมนี่คอร์สที่1แต่ปฏิบัติกับแม่มาเนี่ยเกือบปีเลยนะแม่นอม แม่ชีมั่นก็เช่นกันนะคะ ลูกๆหลายๆคนทั้งหลายรูปหลายนาม พอจบคอร์สออกมาแล้วนะคะ คอร์สวิปัสสนาของอาจารย์โกเอนก้า10 วันนี่แหละเป็นคอร์ส basic มันทำให้เราได้ชำระล้างจิตใจนะ นั้นได้ชำระล้างจิตใจด้วยลมหายใจด้วยพลังลม นะพลังลมที่เป็นปรมาณู นะที่เป็นกัลปะที่มีความถี่สูงที่มีความละเอียดอ่อนมาก นี่ไปชำระไปทำลายล้างอะไรที่มันเป็นส่วนเกิน เป็นอนุสัยกิเลสอาสวะกิเลสหรือว่าอาทีนวกิเลสอะไรก็แล้วแต่ นะอุปกิเลสโลภโกรธหลง หรืออนุสัยกิเลสนี่เป็นกิเลสละเอียดที่นอนเนื่องในจิตใจของเรามันมากมาย ทีนี้พอเราเข้าคอร์สนะคะ10 วันเนี่ยไม่พูดไม่จานั่งดูแต่ภายใน มันจึงไปเขย่ากิเลสนะ ไปเขย่ากิเลสออกมานี่4 วันแรกที่ทำอานาปานสตินี่เป็นช่วงตกนรกจริงๆนะคะทั้งประสบการณ์ที่แม่ผ่านมา33 คอร์สแล้วก็แต่ละรูปแต่ละนามที่มาแชร์ประสบการณ์ เขาบอกว่าเป็นช่วงตกนรกจริงๆเลยนะคะ นี่แหละ พอผ่าน4 วันแล้วนะคะเข้าสู่วิปัสสนาก็จะเป็นช่วงขึ้นสวรรค์นะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเป็นช่วงที่ขึ้นสวรรค์ คือมันจะหลุดออกจากความทุกข์ทรมาน นะหลุดออกจากความทุกข์ทรมานที่เจ็บปวดรวดร้าวใน4 วันน่ะ นะออกมาเพราะว่าวิปัสสนานี่เป็นการ ใช้จิตและสตินะคะไปตามดูตามรู้ความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลง ภายในร่างกายสารพางกาย ตั้งแต่กลางกระหม่อมนะคะ เคลื่อนลงไปถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะทั้งภายนอกและภายในร่างกายอวัยวะทั้งหลายของร่างกาย มันก็จะไปเห็นนะ เห็นการทำงานของอวัยวะตับไตไส้พุงม้ามอะไรทั้งหลายถุงน้ำดีตับอ่อนตับ แก่อะไรทั้งหลายนะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ หนังกระเพาะปัสสาวะอุจจาระกระเพาะ มดลูกอะไรทั้งหลายนะคะทั้งของผู้ชายก็ทุกอย่างเลยนะคะอวัยวะภายในนะคะทั้งอวัยวะเพศอวัยวะอะไรทั้งหลายทุกอย่างมันจะเป็นเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกนะคะในอวัยวะทั้งหลายเหล่านี้นะคะเห็นเป็นความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลง เห็นเป็นความร้อนนะคะความร้อนความบีบคั้นความเจ็บปวดรวดร้าว นะคะความเคลื่อนไหวของธาตุดินน้ำลมไฟนะคะนี่แหละ มันจะเห็นเยอะแยะมากมายสนุกสนานอยู่ข้างในเลยคนที่จิตละเอียดในบอกว่าสนุกมากสนุกกว่าไปเห็นอะไรข้างนอกนะ ไปชมดนตรีหรืออะไรภายนอกเนี่ยไม่สนุกเท่าเห็นกิเลสภายในตัวเองนะนี่แหละ จิตอริยะจะเป็นอย่างนี้นะ เขาบอกว่ายิ่งเห็นอะไรภายในเนี่ยเป็นดอกไม้ของอริยะเลย นะคะ ยิ่งไปอยู่ที่สงบสงัดนะคะอย่างในศูนย์เนี่ยศูนย์ปฏิบัติ วิปัสสนาและอานาปานสติของอาจารย์โกเอนกาเนี่ยย่อเป็นสวนดอกไม้ของอริยะ หรืออริยะ ท่านตรัสว่าท่านพูดว่าป่าช้านี่ก็เป็นสวนดอกไม้ของอริยะนะคะนี่แหละ ที่ไหนสงบสงัดสัปปายะทั้งห้าเนี่ย มันเหมือนธรรมชาติที่น่าภิรมย์นะคะ ที่น่าดื่มด่ำที่น่าเอามาขัดเกลาจิตใจตนเองนะคะ นี่แหละ สัปปายะจากผู้คนนะ สัปปายะจากเสียง รูปรสกลิ่นเสียงเข้ามากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัปปายะจาก มวลสารทั้งหลายนะที่เป็นอากาศที่เป็นอาหาร ที่เป็นกิเลสของบุคคลนะ เป็นเหตุการณ์สถานการณ์น่ะในศูนย์นิสัปปายะทั้งห้าจริงๆนะคะ ถ้าศูนย์ไหนจัดตรงนี้คัดเลือกบุคคลที่ ถูกฝึกหัดขัดเกลาอย่างดีแล้วเนี่ยโอ้ยวิเศษมากเลยนะคะ มันก็จะมีเล็ดลอดมั่งนะคะ บุคคลบางรูปบางนามที่เป็นศิษย์ใหม่ ที่ยังไม่เข้าสู่ จิต สงบนิ่งก็จะไปสร้างสั่นสะเทือนบ้างบางศูนย์มีนะคะ มีคืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะบริกรหรือผู้จัดการคอร์สนะคะ อันนี้ ก็มีบ้าง แล้วก็ถือว่าพวกเราต้องใช้เป็น ข้อสอบนะคะ ให้ผ่านให้ได้เลย นะอย่าไปแคร์กับสิ่งที่มันอยู่ข้างนอก ให้เราน้อมนำมาขัด จิตขัดใจให้เราอุเบกขาให้ได้ วางเฉยให้ได้ นี่แหละ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคะ ไปเข้าคอร์สแต่ละครั้งก็ถือว่า ให้เป็นที่สัปปายะทั้งห้า เพราะว่าไม่มีการคุยกัน ไม่มีการสนทนาปราศัยอะไรกันเลย อยู่กับตนเองล้วนๆ คำสอนของครูบาอาจารย์ก็อยู่ในเทปนะคะ มีครูบาอาจารย์ผู้ช่วยที่ถูกแต่งตั้งโดยท่านอาจารย์โกเอนกา คอย control คอยควบคุมเครื่อง นะคะ ในแต่ละชั่วโมงแต่ละคาบ นะคะ ช่วงอานาปานสติก็จะ ไปสอบอารมณ์ว่าทำอานาได้ไหมได้นานขนาดไหนเห็นลมไหมอย่างเงี้ยถาม ช่วงวิปัสสนาก็จะไปถามว่า เคลื่อนความสนใจความรู้สึกได้สองทิศทางไหมขึ้นลง นะทั้งเคลื่อน จากศีรษะลงมาถึง ทั่วร่างกายถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า หรือเคลื่อนจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าขึ้นสู่กลางกระหม่อมทำได้ไหมเห็นนะเคลื่อนความสนใจได้สองทิศทางไหมเนี่ยจะเป็นคำถามแบบนี้นะคะ นี่แหละ ส่วนใหญ่จะไม่ถามอย่างอื่น จะไม่ขยายสภาวะที่เราเจอนะในฌานสอง จิตนิมิตจิตตสังขารหรืออะไรทั้งหลายที่มันโผล่ขึ้นมาผุบขึ้นมา เป็นสัญญาเก่าๆนี่ ครูบาอาจารย์จะไม่ตอบนะคะ จะให้อุเบกขาอย่างเดียว อันนี้เป็นกฎ นะคะ เป็นกฎเป็นระเบียบของในศูนย์คอร์สของอาจารย์โกเอนกานะคะ เราก็ พอรู้อยู่ 33 คอร์สนี้เราก็ได้ศึกษาอะไรมากมาย ระเบียบวินัย นะเราก็ทำให้เราเนี่ย ได้ฝึกหัดขัดเกลาต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์โกเอนกามากมาย ถ้าไม่มีอาจารย์โกเอนกานี่เราก็ คงจะไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นะมันต้องไปอยู่ในนรกขุมใดขุมหนึ่งแน่นอน เพราะว่าจิตปุถุชนของทุกคนเนี่ยที่ไม่ได้ผ่านการฝึกหัดขัดเกลาเนี่ย ย่อมมีแน่นอน ความโลภความโกรธความหลง โดยเฉพาะความหลงเนี่ยหลงว่าตัวเองดีกว่าตัวเองแน่ตัวเองเก่งนี่แหละ หลงว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นนี่แหละมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยโอ้มันจะอยู่ในจิตใจของทุกคนเลยนะ ถ้าใครยังไม่ผ่านคอร์สเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลา จากครูบาอาจารย์ที่แน่จริงๆเนี่ยยากอยู่ที่จะตัด ตัวหลงเนี่ยตัวหลงนี่อันตรายมาก บางคนโง่ที่สุดเลย นะยังคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมเลยอย่างเงี้ยอันนี้ความหลงที่สุดโง่ที่สุดนะความเขลาความโง่งมงายมากเลย นะฉะนั้น จงภูมิใจนะลูกทั้งหลายที่ได้ไปเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกา เป็นคอร์สพื้นฐาน10 วันนะคอร์ส basic ขอให้ลอดช่องครอบครัวให้ได้ นะลอดช่องหน้าที่การงานให้ได้แค่10 วันไม่ทำให้เราเสียหายไม่ทำให้ หน้าที่การงานเสียหายแน่นอน ไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนแน่นอน คนอื่นก็ดูได้ ให้คิดว่าเราตายไปจากครอบครัว10 วัน เราตายไปจากหน้าที่การงาน10 วัน ตายไปจากสามีหรือภรรยา ตายไปจากลูก10 วัน ดูสิ แค่10 วันน่ะตาย10 วันดีกว่ามันจะตายถาวรถูกไหม อยู่กันดีๆกินข้าวกันอยู่ดีตอนเช้าเห็นหน้ากันอยู่หลัดๆนะ เห็นหน้ากันตอนเช้าตอนสายตายแล้ว ตอนสายยังสบาย ตอนบ่ายม้วยแล้ว ตอนบ่ายยังสุขสบายคุยกับลูกน้อยตอนเย็นตายแล้วเนี่ยแหละมันไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรเที่ยง ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ลมเราจะหมดเมื่อไหร่ เราไม่สามารถจะรู้ได้ หัวใจจะหยุดเต้น นะ ลมจะหมดตอนไหนเราไม่สามารถจะเดาได้ ไม่ว่าใครทั้งนั้นคนที่ปฏิบัติอยู่หรือคนที่ไม่ปฏิบัติมีสิทธิ์ตายทั้งนั้นนะคะวิ่งเข้าหาความตาย ฉะนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าให้มีสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่นี่แหละ เราจะเกิดวันไหนวันไหนไหนก็ถือว่าเป็นวันที่สมมุติว่าเราเป็นคล้ายวันเกิดเราก็ทำความดีไปนะคะ แม่ก็ดูข้างในดูภายในตนเองไปนะคะเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นสัจธรรมอะไรมากมายนะคะเมื่อคิดที่ทุกคนสมมุติให้เราเป็นว่าเป็นวันเกิดแล้วก็อวยพรให้เราแข็งแรง เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เรามีลมก็ เราจะมีค่าแต่เมื่อเรามีลมนะ ถ้าเราไม่มีลมเราก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันไม่ได้ถามอะไรกัน เป็นอะไรมาก็ถามไม่ได้นะคะก็มีแต่คำสอนเดิมๆเก่าๆของแม่นี่แหละถ้าสมมุติว่าแม่จบวันนี้นะ อายุครบ68พอดีเลยเนี่ยนะ อายุครบ68สมมติตายวันนี้อย่างนี้นะ ก็จะทำให้พวกเราก็ได้เห็นแต่คลิปคำสอนเดิมๆคำสอนเก่าๆแต่ก็ มีการตอบคำถามอยู่ในนั้นครบวงจรเลยนะทุกคลิป นะทุกคลิปมีประโยชน์มากมายนะคะ ถึงแม้ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะแม่พูดแต่ละคลิปก็อาศัยความรู้สึกหรือความรู้ที่มันผุดขึ้นมาขณะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกัน ความรู้หรือความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาแม่ก็นำมาพูดมาสอนได้ แต่บางเวลานี่มันไม่มีอะไรขึ้นมามันก็พูดไม่ได้นะ ก็ทำให้เรานิ่งๆเฉยๆอยู่ นะคะดูมันไปแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดูมันไป นี่แม่ก็รอว่าช่วงนี้นะคะอะไรจะเกิดขึ้นแม่ก็เลยจัดเตรียมคำพูด <laughs> มาว่าเตรียมอุปกรณ์นะคะว่าจะต้องเตรียมพูด พอถึงเวลาแล้วก็ พอมันขึ้นมาแล้วก็พูดได้นี่แหละ <coughs> ทุกอย่างไม่เที่ยงนะคะบางทีมันก็พูดไม่ได้บางทีมันก็เงียบไป นิ่งไปจิตที่มัน ธรรมธาตุอะไรที่อยู่ภายในเนี่ยบางทีมันไม่ทำงานนะคะมันอยากจะอยู่ในฌานสามมากกว่า ข้างในเราเนี่ยมันก็อยู่ตั้งแต่ฌาน1ถึง8เลยนะคะฌาน1 2 3 4 5 6 7 8ฌานหนึ่งนี่ก็จะสงบสงัดจากคนรอบข้างจากรูปรสกลิ่นเสียง ใครจะทำอะไรอยู่ข้างตัวนะก็ไม่เดือดร้อนอย่างนี้แหละ หูตาจมูกลิ้นกายใจเราหล่นอยู่ภายในก็เข้าสู่ฌานหนึ่ง เมื่อเราอยู่ความสงบสงัดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ดูภายในไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กับลมมั่งอยู่กับเวทนามั่งอยู่กับความรู้สึกมั่ง มันก็จะเห็นอะไรที่มันผุดขึ้นมานะ มันเป็นจิตตสังขารหรือความคิดเก่าๆ มันเป็นสัญญาเก่าๆขึ้นมาเนี่ยผุดขึ้นมาผุดดับผุดดับผุดดับ ถ้าเรารู้ทันมันเนี่ยว่าเห็นว่ามันเป็นแค่สัญญาเก่าๆผุดขึ้นมาเพื่อจะดับไปเนี่ยเราก็จะไม่ปรุงแต่งนะ เราก็จะอิสระจากสิ่งนั้นนะคะจะหมดไปหมดไปหมดไปเนี่ยแล้วก็ดับไป นะนี่แหละเราก็เห็นนะคะ นะเห็นทั้งอยู่ในฌานหนึ่งแล้วก็อยู่ในฌานสองมันก็เห็นสัญญาเก่าๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาดับไปดับไป หมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะ เสร็จแล้วพอเราปฏิบัติไปสักพักสักครู่เนี่ย นะจิตและสติมันอยากพักผ่อนนะมันก็เข้าไปอยู่ในฌานสาม มันหลบเข้าไปอยู่ในฌานสามเลย มันอยากจะอยู่ภายในนะคะอยู่ภายในตลอดไม่รับรู้อะไรข้างนอก นะไม่รับรู้แม้แต่เวทนาที่ในร่างกายมันก็ไม่รับรู้นะ นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ในฌานสามฌานที่เป็นฌานเกือบจะเป็นฌานฤาษีหรือฌานพรหมแล้วนะคะ หรืออรูปพรหมแล้วแต่มันก็ยังมีความรู้สึกตัวนะ ให้รู้อยู่บ้างนะคะในฌานสาม นะนี่แหละพอมันได้ชาร์จแบตมันได้พักผ่อนสักครู่แล้วมันก็จะตื่นขึ้นมานะคะมันจะตื่นขึ้นมานะเจริญต่อสังเกตเวทนา ความรู้สึกแล้วก็ลมหายใจต่อมันก็จะเข้าสู่ฌานสี่เลยนะคะเป็นฌานที่ รู้เนื้อรู้ตัวเห็นทุกอย่างเกิดขึ้น เห็นความทุกข์เกิดเห็นความทุกข์ดับอยู่ตลอดเวลา นะรูปร่างร่างกายนี่ก็จะเห็นแต่ความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเจ็บโน่นเจ็บนี่ตั้งแต่หัวถึงเท้าเลย ทุกส่วนของร่างกายนั่งเก้าอี้ก็ยังเจ็บเลยนั่งบนพื้นอาสนะก็ยังเจ็บ จะอาสนะนุ่มยังไงมันก็ยังเจ็บนะคะ อย่างแม่น้อมบอกเหมือนนั่งบนน้ำนั่นแหละนะคะเบาะนิ่ม อาสนะนิ่มมากมาย นะพอนั่งไปสักพักเหมือนเป็นหนามขึ้นมาเลยเหมือนนั่งบนตะปูอย่างนี้แหละ จะนั่งพื้นกับอาสนะหรือนั่งบนเก้าอี้ มันก็เจ็บอยู่ดี นะคะ แม่ทองสุกนะนั่งเก้าอี้10 วันเลยนะ แต่เขาก็บอกเจ็บ ทั้ง10 วันเลยเจ็บปวดเลือดเนื้อปวดตัวรวดร้าวตลอดเวลา เขาก็มาสารภาพว่าพอมานั่งที่บ้านเนี่ยมันทำไมไม่เจ็บว่าอย่างเงี้ยนะ นี่แหละมันก็ดับไปบ้างแล้วนะคะดับไปบ้างแล้ว นะถ้าอยู่ในคอร์สมันทำตลอดเวลามันทำต่อเนื่องทำให้กิเลสขึ้นมาได้ดีนี่แหละ มันอยู่ในฌานสี่นะถ้าเรารู้สึกเห็นความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาเห็นนะไม่เป็นนะ เห็นว่าโน่นเจ็บนี่เจ็บแล้วก็ดูมันไปยิ้มให้มันอุเบกขาวางเฉย เห็นลมเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เห็น นะร่างกายทำงานประสานกันอยู่ตลอดเวลาธาตุดินน้ำลมไฟวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้นะคะก็ทำให้เราอยู่ในฌานสี่ฌานที่เป็นฌานวิปัสสนานะ ช่วงนี้เราทำวิปัสสนาได้เลยถ้าเคลื่อนไหว นะความรู้สึกนะเวทนาและ ลมหายใจอยู่ตามร่างกายทั่วร่างกายเนี่ยทั้งอวัยวะภายในภายนอกเนี่ย เป็นฌานวิปัสสนาฌานสี่ นี่แหละเราจะได้ขุดเอากิเลสออกมานะคะจากใต้สำนึก จากจิตตสังขารจิตไร้สำนึกอะไรก็ได้ นะอาจจะเป็นสังขารเก่าๆมาหลายภพหลายชาติเป็นบาปเป็นอกุศลอะไรมาเป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นเจ้าหนี้นายสินขึ้นมามันจะผุดดับผุดดับผุดดับให้เราเห็น เราก็จะ สนุกสนานกับมันนะคะโอ้ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็ดับไปอย่างนี้นะมันจะมีเหมือนกราฟเลย พอมันจะเจ็บเนี่ยมันจะขึ้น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 สูงสุดเลย นะคะยอดกราฟแหลมเลยนะคะสูงสุด จากนั้นมันจะค่อยๆผ่อนลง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 จน หายไปในที่สุดนะคะอยู่ในสภาวะนะระนาบปกติเหมือนทะเลหรือคลื่นทะเลที่สงบแล้วนี่แหละ อย่างนี้นะเวทนาเราเป็นอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนามันก็เป็น ความทุกข์ทางนั้นเลยเพราะมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราปฏิบัติตามอย่างนี้นะคะปฏิบัติอยู่กับตนเองนี่แหละ มันก็จะทำให้เราอิสระจากทุกข์ได้ ทีนี้มันจะจากฌานสี่เนี่ยเข้าสู่ฌานห้านี่คือผู้ที่ ไม่มีสติอยู่กับลมหรืออยู่กับกายนะคะ ไม่อยู่กับลมหรืออยู่กับกาย มันจะเข้าสู่ฌานห้าได้ ฌานห้าเนี่ยมันจะเริ่มหลับนะคะหลับในเลยจะไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้ว นะกึ่งหลับกึ่งตื่นเคลิ้มเคลิ้มเข้าไปนะคะ มันก็จะดื่มด่ำนะคะ <coughs> เป็นฌานพรหมแล้ว นะเป็นฌานพรหมเข้าสู่ฌานหกยิ่งไม่รู้ตัวใหญ่เลยนะคะ นะตัว บางทีตัว แข็ง เดี๋ยวจิตมันก็กับสติก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ นะมันก็จะตัวแข็งตัวเฉยอยู่ตรงนั้นอ่ะ เข้าสู่ฌาน7ฌาน8เนี่ยโอ้โห ใครจะไปยกอุ้มออกมาเขาก็ไม่รู้สึกตัวนะ เอาเข็มไปทิ่มไปแทงก็ไม่เจ็บนะเพราะเป็นฌานที่หลับลึก นะฌานหลับลึก ฌาน พรหมอรูปพรหมที่ลึกที่สุดเป็นอัปปนาสมาธิ <coughs> ตัวนี้แหละนะคะเป็นฌานที่เราทำให้เราหลับไหลทำให้เราหลงไหลอยู่ในนั้นนานแสนนานเลยไม่รู้เวลาบางทีหมดชั่วโมง โอ้ละครั้งหมดชั่วโมงแล้ว ทำไมเรายังไม่ทัน ได้เห็นอะไรเลยไม่เห็นเจ็บตรงไหนเลยพอหลับนะคะพอกันหลับ นะนี่แหละหรือ <coughs> ถ้าไม่หลับในก็ส่งจิตออกก็จะไม่เห็นเวทนานะ หมดชั่วโมงนี่คิดเป็นเรื่องเป็นราวปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวจบเรื่องละครังหมดเวลาพอดีเลยมีนะคะ แม่เจอมาหมดเลยกิเลสตัวนี้อันตรายมากทำให้เสียเวลา หลับในหมดชั่วโมงแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยหรือว่าส่งจิตออกปรุงแต่งเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ เป็นนี่วิทยานิพนธ์เลยนะคะเป็นเรียงความเลย ก็จะทำให้เราเสียเวลาเช่นนี้เหมือนกันนะคะถึงฌาน8เลยฟ้าผ่ายังไม่ได้ยินเลยถ้าถึงฌาน8แล้วนะ เข็มแทงอุ้มไปวางไว้กลางถนนกลางแดดก็ไม่รู้สึกตัวนะคะจนกว่าจะออกจากฌานนี่แหละ ฉะนั้น <coughs> การมีสตินะคะอยู่ในสติปัฏฐานสี่ รู้ลมรู้กายหยาบรู้ลมนะหรือกายละเอียด รู้เวทนาทุกเวลา นะจิตคิดอะไรจิตตสังขารหรือสัญญาเก่าๆผุด รู้ทันทีอะไรผุดขึ้นมารู้ทันทีกลับมาที่ลม <coughs> มันจะทำให้เราไม่หลับในแล้วก็ไม่ส่งจิตออกนี่แหละนะคะ ก็จะทำให้เกิดฌานอยู่ในฌานสี่ซึ่งเป็นฌานที่วิปัสสนาหรือฌานที่มีประโยชน์มากมาย ทำให้เราวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ก็คือฌานสี่นี่แหละ ทำให้เราจิตอิสระเข้าสู่กระแสอริยะขั้นสูงสุด เป็นกระแสของอรหันต์และเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสก็คือฌานสี่นี่แหละ ขอให้ทุกคนมีความเพียรพยายามให้ได้นะลูกนะ ขยันทำอานาปานสติเนี่ยสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่เสมอ อะไรเกิดขึ้นก็กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม อดทนให้ได้ขันติให้ได้ การนั่งปฏิบัติจะนั่งพื้นก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ไม่ผิด หรือใครจะนอนทำก็ได้ค่ะ ถ้าอยู่ในบ้านนะ นอนทำถ้าไม่หลับนี่ดีมาก ร่างกายจะขนานกับพื้น จะเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกชัดเจนเลย จะสนุกกับมันนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะแม่ก็ให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่ก็คือที่สำนักสงฆ์ ดอยวังเหือจังหวัดลำปาง หรือว่าสำนักสงฆ์พระเจ้าเรืองแสงนะคะที่นี่ ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่หลวงพ่อเมืองหลวงพ่อคำแสนและหลวงพ่อประสิทธิ์ นะคะ ได้ใช้ปัญญาบารมีนะคะ สร้างขึ้นมาแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมนะคะ ให้สมบูรณ์แบบขึ้นมาณเวลานี้ก็มีพระเรืองแสงให้เราได้สักการะบูชาให้ชมนะคะ ใครผ่านมาภาคเหนือหรือลำปางก็เชิญได้นะคะ ที่นี่มีพระเรืองแสงเป็น Unseen Thailand เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย นะมาชมได้ทุกเวลาเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีความปรารถนาดีให้ทุกคนมีลมหายใจ มีสติกับลมหายใจเสมอเสมอ อยู่กับลมหายใจให้ได้ ชีวิตวันนี้68ถ้าไม่มีลมหายใจก็คือจบแล้วไม่ได้มาคุยกับพวกเรา แต่ถ้ามีลมหายใจต่อแม่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ชวนผู้ที่เข้าคอร์สมาแชร์ให้พวกเราได้ฟังเป็นแรงบันดาลใจนะ ใครอยากเข้าคอร์สบอกแม่ได้เลย แม่จะสมัครให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็ให้เบอร์โทรมา และให้ชื่อคนที่บ้านที่ทางศูนย์จะติดต่อได้ พร้อมเบอร์โทรมาให้แม่ แม่สมัครให้เลยจะเข้าที่ไหน ศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เนี่ยขอให้ทุกคน ให้เห็นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ต้องทำด่วนนะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเข้าสู่กระแสจิตอิสระกระแสจิตนิพพานในปัจจุบันขณะลมหายใจนี้ ทั่วทุกรูปทุกนาม ด้วยเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุ วันนี้อย่าลืมนะคะ 6:30เป็นต้นไปก็ปฏิบัติร่วมกัน นะถึง 3 ทุ่มตอนเช้าก็2 ตี 2:30แล้วก็ถึงตี 5นะคะ และแม่ขอแจ้งให้พวกเราทราบว่าที่กลุ่มน้ำใจให้กันเสมอมี350กว่าชีวิต แต่ว่าเวลามีลูกๆอยากจะเข้ากลุ่มมันเข้าไม่ได้ นะมันเข้ากลุ่มไม่ได้สมัครไม่ได้ มันเกิดจากอะไรไม่รู้แม่ไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ ถ้าลูกคนไหนรู้ก็แจ้งแม่มานะคะ แนะนำแม่ได้ แม่อยากให้ลูกๆเข้ามาในกลุ่มด้วยกันมาปฏิบัตินะคะ กลุ่มเราไม่มีพิษภัยต่อ ทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่มีพิษภัยต่อประเทศชาติต่อชาติศาสนามหากษัตริย์ใดๆทั้งสิ้น นะกลุ่มน้ำใจให้กันเสมอนะคะมีแต่น้ำใจให้กันทำประโยชน์ ให้แก่ผู้ที่ กำลังทุกข์อยู่นะคะกำลังที่อยากจะหลุดพ้นจากทุกข์ นะให้ประโยชน์แก่ทุกๆรูปทุกนามที่มีลมหายใจนะคะ นี่แหละใครที่จะคิด จะมาทำลายหรือกีดกันหรือก่อกวนอะไรไม่ให้กลุ่มนี้ได้ดำเนิน ไปก็ขอให้ ละเลิกยกเลิกได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะเป็นการสร้างกรรมให้แก่ตนเองนะคะกรรมมีจริงนะคะกฎแห่งกรรมมีจริงทำบาป นะทำชั่วก็ชั่วทำดีก็ดีนี่แหละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดคติเตือนใจนะคะอุทาหรณ์สำหรับรูปทุกรูปทุกนามค่ะ